สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุดินทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ที่มีให้กับช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 31 มีนาคม ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่10ใบ ให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในพื้นดวงชะตาของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง คุณเป็นคนที่ปรับเปลี่ยน คุณเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาของคุณในการหาความรู้ให้กับตัวของเราเอง หรือมีไพ่พลังงานไพ่ความผูกพันและความผูกมัดที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกไม่ได้ มันเหมือนกับความรู้สึกที่ตัดเขาคนนั้นออกจากความรู้สึก มันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลังเป็นห่วง เป็นฝ่ายเราที่แคร์เขาอยู่ในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ใน Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ คุณเป็นคนที่คาดการอะไรอนาคตแล้ว ได้อย่างแม่นยำในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีการอ่านความคิดของคนอื่นได้ อ่านความรู้สึกของเขาได้ อ่านความ รู้สึกลึกๆของเขาในตอนนี้ได้นะ มีพลังงานไพ่ในคุณที่เป็นคนที่เคยเรียนรู้กับพฤติกรรมและการกระทำของเขาคนนั้นมาหมดแล้ว มีพลังงานไพ่9เหรียญ9เหรียญเป็นพลังงานไพ่ความเป็นอิสระในตัวของคุณเอง ความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ ความมั่นใจ คุณเป็นคนที่มีการวางแบบแผนให้กับตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณนะ เป็นไพ่ของการที่เรามีความมั่นใจในตัวเอง ในวันหนึ่งที่เรากลับมารักตัวเอง ในวันหนึ่งที่เรากลับมาอยู่ในที่เดิม ในมุมเดิม ในสิ่งเก่าๆ ที่เราคุ้นเคยอยู่ในตอนนี้ มีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาแห่งสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว ความเข้มแข็ง ความเด็ดเดี่ยว ความเป็นผู้นำในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหา คุณเป็นคนที่แก้ไขทุกปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเองนะ ความเป็น คนที่มีความ มั่นใจนะเป็นไพ่แห่งการที่ฝ่าฟันทุกปัญหาและฝ่าฟันต่ออุปสรรคหรือมีพลังงานไพ่คนที่มีอีโก้คนที่ฟอร์มเยอะฟอร์มมากตอนนี้กำลังเจ็บปวดกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขาอยู่มีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญถ้ามีพลังงานไพ่ราชาถือเหรียญมาเนี่ยคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงินหรือธุรกิจการเงินการลงทุนของคุณหรือการที่คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณคุณเป็นคนที่รักใครยากถ้าคุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้วคุณพร้อมที่จะดูแล support เกื้อกูลกับคนที่เรารักแต่สิ่งที่เราให้กับคนที่เรารักเราต้องได้รับกับความรู้สึกดีๆหรือเป็นพลังงานการที่ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลต่างฝ่ายต่างเกื้อหนุนนะมีพลังงานไพ่ใน Two of Wands Two of Wands คือการมองโลกไปข้างหน้านะโลกใบนี้โลกใบเดิมโลกใบเก่ากำลังที่จะเปลี่ยนไปนะเป็นไพ่แห่งการที่คุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลแห่งนี้เป็นไพ่ของเป้าหมายที่ชัดเจนของคุณทุกคนมีความฝันทุกคนมีความหวังทุกคนมีสิ่งที่จะต้องทำเป็นพลังงานไพ่ความรับผิดชอบในตัวของคุณนะคุณเป็นคนที่ทำเพื่อครอบครัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งดาบ หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกใครปิดบังใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยหรือมีไพ่ของอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดมีหนึ่งดาบแล้วคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาด้วยความชัดเจนด้วยความจริงใจนะมีพลังงานไพ่ในการ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดกาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นมันเหมือนกับการที่เราล่องเรืออยู่กลางมหาสมุทรที่ในวันข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันนี้คุณได้พยายามทำในสิ่งที่คุณทำให้กับตัวเองที่ดีที่สุดแล้วหรือมีพลังงานไพ่คนที่กาลเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดมีคนที่ยังเฝ้ารอมีคนที่รอคอยคุณให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เจ็ดถ้วยความฝันความหวังความฝันที่กำลังเป็นจริงของคุณในสิ่งที่คุณลงมือทำในสิ่งที่คุณลงใจในสิ่งที่คุณลงแรงหรือมีคนที่กำลังฝันถึงคุณคิดถึงคุณคิดถึงภาพเก่าๆคิดถึงวันเดิมที่คุณกับเขาเคยร่วมความฝันเคยร่วมความหวังเคยมีความฝันด้วยกันเคยพูดถึงเรื่องการที่เราจะมีสิ่งต่างๆไปด้วยกันนะในตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดกำลังเสียดายวันเวลาที่ได้อยู่กับคุณ5เหรียญ5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างในวันที่เราเดินตามเขาในทุกๆก้าวในทุกๆก้าวที่เราเดินตามเขาแล้วในวันที่เราหยุดเดินตามเขาในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่หันกลับมามอง หันมากลับมามอง ไม่เห็นคนที่เคยรักเขาไม่เห็นคนที่เคยแคร์เขาไม่เห็นคนที่เคยผูกพันกับเขาอีกแล้วในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายเป็นฝ่ายเขาที่ทุกข์ใจมากในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ใน4 สี่ถ้วยความเบื่อความไม่ได้ดังใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ดังใจกับเราเสมอไปนะ มันมีเรื่องราวที่มันเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไป มันอาจจะเป็นการที่เรายอมรับกับสิ่งที่มันอาจจะไม่สมหวังในอดีตที่ผ่านมา แต่ตอนเนี้ยถ้วยแห่งความรู้สึกมีคนที่อยากกลับมาถือถ้วยแห่งความรู้สึก มีคนที่อยากกลับมาให้ความรู้สึกของคุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมความรักความห่วงใยความผูกพันในตอนนี้ มีคนที่อยากกลับมาขอโทษว่าวันนั้นที่เขาทำผิดไว้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดคำจา หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ความจริงและความชัดเจน การเคลียร์ใจ การแคร์กับความรู้สึกของคนที่เรารัก หรือในตอนนั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายที่รักเขามากกว่า ในวันนั้นที่เขารักเรา ในวันที่เราเดินถอย ในวันที่เราเริ่มที่จะปล่อยมือจากใครสักคนหนึ่งไปแล้ว จะมีคนที่กลับมายื้อ จะมีคนที่กลับมาล้าง จะมีคนที่ยังผูกมัดในดวงจิตในจิตใจอยู่นะ มันเหมือนกับการที่คุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกัน เขาอยากกลับมามีความรู้สึกเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งในหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะไปพร้อมกันในเส้นทางเดินเดียวกัน ในตอนนี้มีคนที่เดินอยู่ตามลำพังในเส้นทางเดินที่เหน็บหนาว ในเส้นทางเดินที่เป็นของคุณและเขา ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาพบเจอ มีคนที่อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงในยามค่ำคืนคุณเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะในการหลับตาแล้วตื่นขึ้นมาพบกับเจอสิ่งใหม่ พบเจอวันใหม่ หรือเขาอยากกลับมาในวันที่ ลืมตาตื่นขึ้นมา เห็นหน้าคุณเป็นคนแรกนะ มีพลังงานไพ่การเสียใจ การตื่นรู้การก้าวไปข้างหน้า มันยังมีความรู้สึกที่ยังผิดหวังกับใครสักคนหนึ่งในสิ่งที่เราอาจจะแบ่งเป็นคนที่บังคับใจใครไม่ได้นะ ในวันที่หมดรัก ในวันที่หมดใจ ก็ต้องปล่อยกันไป ในวันที่เขากลับมาคิด ในวันที่เขากลับมาเห็นในความรู้สึกของเขาในตอนเนี้ยเขาอาจจะมีคุณเพียงคนเดียวในความรู้สึกของเขา เขาจะกลับมาไขว่คว้าโอกาสที่ได้อยู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่การให้โอกาสกับตัวของคุณ คุณคือความสงบสุข ฉัน ขอมอบความขวัญ ของขวัญแห่งความสุขในใจและสันติสุขให้แก่คุณและความสงบสุขที่ฉันมอบให้ เป็นของขวัญที่โลกไม่มีให้นะ เป็นไพ่แห่งการที่เรารักตัวเอง เราเห็นคุณค่าตัวเอง เราแคร์ตัวเอง ในตอนเนี้ยในเส้นทางเดินของเรา เราจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินด้วยตัวของเราเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในนอร์ดิส นอร์ดิสคือการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นได้ด้วยตัวของคุณเอง ความมุ่งมั่น ความมุ่งหวัง ความตั้งใจ ชัยชนะนะ เป็นพลังงานไพ่ Celtic Cross นะครับพลังงานไพ่10ใบในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะมีพลังงานไพ่การอยากกลับมาเคลียร์ใจอยากกลับมาชัดเจนหรือการกลับเข้ามาพูดในเรื่องความจริงในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเขายังผูกมัดกับคุณอยู่เขายังผูกพันกับคุณอยู่ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ใช้อารมณ์คนที่ชนะในวันนั้นกลับมาพ่ายแพ้กับความรู้สึกในวันนี้นะมีพลังงานไพ่การที่เขาแอบมองเขาแอบมองแอบสืบแอบส่องคุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีคุณค่าคุณดูเป็นตัวของตัวเองในวันนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียดายในวันนั้นที่ไม่เคยไขว่คว้าโอกาสในวันที่ห่างไกลกันทำให้คนคนหนึ่งเห็นในความรู้สึกในใจของเขาเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ King of Cup ราชาถือถ้วยราชาถือถ้วยนี่เป็นพลังงานไพ่ราชาที่เหมือนความเอาใจใส่ของคุณความดูแลของคุณคุณเป็นคนที่ภายนอกคุณอาจจะเป็นคนที่เข้มแข็งคนที่เด็ดเดี่ยวแต่ภายในของคุณมีความอบอุ่นมีความจริงใจกับความรักที่มอบให้ใครในวันหนึ่งที่เขาไม่เห็นค่าในวันหนึ่งที่หัวใจบอบช้ำคุณขอหัวใจดวงนั้นคืนมากลับมาในความรู้สึกของคุณในวันที่เราเลือกที่จะเดินในวันที่เราเลือกที่จะปล่อยไปข้างหน้าของเรามีพลังงานไพ่การรอคอยการเฝ้ารอการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันเหมือนเขาเป็นฝ่ายที่ชนะคุณในวันนั้นในวันที่คุณเดินถอยห่างไปตอนนี้เขาไม่รู้ว่าจะเดินไปในทิศทางไหนเส้นทางเดินไหนเดินไปทางไหนก็เหมือนไม่มีคนที่คอยให้กำลังใจคุณคือแรงผลักดันคุณคือความอบอุ่นกับเขาในวันนั้นนะมีพลังงานไพ่ Victory ความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะนะในทุกก้าวเดินเนี่ยมีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหาแต่คุณก้าวผ่านกับเรื่องราวและปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยความมุ่งมั่นด้วยความมุ่งมั่นใจในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในทุกเส้นทางเดินเนี่ยเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวในทุก story ของเขาเขาอยากมีคุณร่วมในเส้นทางเดินกับเขาอีกครั้งหนึ่งในวันที่เรามีแบบแผนและในวันที่เรามีเป้าหมายไปด้วยกันในวันข้างหน้าเขาไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่ในวันนี้เขาอยากให้คุณให้อภัยแล้วเขาอยากจะมีคุณเป็น ที่สิ้นสุดในตอนนี้ของเขานะมีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles Knight of Pentacles เป็นไพ่แห่งการรอคอยหรือการมองถึงสถานการณ์ของคนอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคุณอาจจะรู้ถึงทุกเรื่องทุกอารมณ์และทุกความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากอีโก้เยอะอีโก้มากคนที่ไม่ยอมคุณในวันนั้นกลับมายอมคุณในวันนี้นะมีไพ่แห่งความพยายามความชั่งใจหรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์พูดคุยกันหรือการที่รักกันจริงใช้หัวใจให้และความรู้สึกคุยกันนะอย่าใช้อารมณ์คุยกันนะมีพลังงานไพ่ใน King of Wands ราชาถือไม้เท้ามีพลังงานไพ่5ดาบ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน5ถ้วย ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็มีความหวาดระแวงมันมีการที่เราเสียใจมามากพอแล้วในวันหนึ่งที่เรากลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองในวันหนึ่งที่เราเข้มแข็งตัวเองมากขึ้นในตอนนี้มีคนที่กำลังคิดมีคนที่ทบทวนมีคนที่กำลังรอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่กลับมาพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่คนอดีตที่ผ่านมาเขาคิดถึงคุณมากเขาแคร์คุณมากเขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณเขาอยากกลับมาแก้ไขกับปมและปัญหากับอดีตที่ผ่านมาการกระทำของเขาในวันนั้นคำมั่นสัญญายังอยู่ในความรู้สึกของเขาในวันแรกที่เราได้พบเจอในวันแรกที่เขาสัญญากับคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยหลงไปในชั่วครั้งชั่วคราวในความรู้สึกชั่ววูบของเขาในวันที่เขากลับมาคิดในวันที่เขากลับมาคิดได้ความรู้สึกของคุณมันเหมือนกับการที่เขายังเอาคุณออกจากความคิดเขายังเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้นะมีพลังงานไพ่ใน The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะเป็นไพ่ของการเดินทางหรือมีคนที่อยากเดินทางไปพร้อมๆกันเดินก้าวไปในเส้นทางเดินแห่งความรักและการที่คุณจะสร้างเรื่องราวแห่งความรักในปัจจุบันให้ส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าและเป็นอดีตแห่งความทรงจำที่คุณกับเขามีอดีตที่ดีด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ใน8ไม้เท้าการติดต่อการสื่อสารการทักการถ่ายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ในออฟวาน อัศวินถือไม้เท้าความร้อนใจความร้อนรนมีพลังงานไพ่แห่งไฟเนี่ยคือการที่เขากำลังร้อนรนร้อนใจที่อยากกลับมาพบเจอกับคุณไวๆหรือในตอนนี้มีคนที่อยาก take action กับคุณนะในตอนนี้เขาจะทำทุกวิถีทางที่จะได้รับใจคุณกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งหรือในตอนนี้เขากำลังพิสูจน์ในตัวของเขาเองว่าเขารักคุณแค่ไหนเขาแคร์คุณมากแค่ไหนการที่เหมือนเขาอาจจะกลับมาพูดแห่งความรู้สึกลึกๆของเขาว่าเขารักคุณมากเขาแคร์คุณมากเขาจะทำวันที่เป็นปัจจุบันและในทุกเส้นทางเดิน ร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งให้ดีที่สุดนะครับขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณว่า เขาเป็นยังไงบ้างนะครับในวันเวลาที่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณมีพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยวันเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆมันก็ยังอยู่ในความรู้สึกของเขานะมันเหมือนกับการที่เขาเป็นฝ่ายที่อยากกลับมาทุ่มเทอยากกลับมาทำเพื่อคุณอยากกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปในวันนั้นที่เขาไม่แคร์คุณที่เขาไม่สนใจคุณที่เขาไม่เคยเห็นค่าในวันนั้นกลับมาเห็นคุณค่าในวันนี้นะเขาอยากเดินร่วมเดินในเส้นทางเดินกับคุณมีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้นะคนเราคือการเรียนรู้ ในสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขามาหมดแล้วในวันที่สิ้นสุดมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นหรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆของเขามามีข้อเปรียบเทียบมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่แคร์เขาว่าใครคือคนที่ผูกพันว่าใครคือคนที่ผูกมัด ในตอนนี้เขาอาจจะอยากคุยกับคนที่คุ้นเคยคุยกับคนที่เข้าใจคุยกับคนที่มีแบบแผนเดียวกันคุยกับคนที่เข้าใจในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่2ไม้เท้ามีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะเป็นพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ของชาวธาตุดินเป็นพลังงานไพ่ The Emperor การดูแลของคุณความห่วงใยของคุณคุณเป็นคนที่เอาใจใส่เขาคุณเป็นคนที่มีแบบแผนคุณเป็นคนที่เกื้อกูลคุณเป็นคนที่เกื้อหนุนแก่เขาในตอนนั้นนะมีพลังงานไพ่ Eight of Cup Eight of Cup คือการเริ่มต้นความรู้สึกใหม่ความรู้สึกดีๆทุกสิ่งทุกอย่างความรู้สึกที่ผ่านมาความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความทุกข์ความทรมานใจกำลังที่จะหมดสิ้นไปมีการเริ่มต้นในดวงจิตใหม่ในความรู้สึกใหม่ในสิ่งต่างๆที่เราได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะในการที่เราลืมอดีตที่ผ่านมาแล้วกลับมาปรับความเข้าใจในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันร่วมกันอีกครั้งหนึ่งมีคนที่อยากกลับมาสัญญามีคนที่มีข้อตกลงมีคนที่มีคำมั่นสัญญาหรือมีข้อกฎหมายที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดหรือคำมั่นสัญญาคำผูกพันในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่ผิดสัจจะเป็นฝ่ายเขาที่ผิดคำพูดตอนนี้เขาได้รับบทเรียนได้รับผลแห่งการกระทำที่ทำไว้แล้วในวันหนึ่งที่เขากลับมาเห็นในความรู้สึกนะว่าเขารักคุณมากแค่ไหนตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทนทุกข์เป็นฝ่ายเขาที่ทรมานใจเป็นฝ่ายเขาที่อยากวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์ความร้อนใจความร้อนรนความกังวลกระวายของเขาคนนั้นนะมีพลังงานไพ่การรอคอยของเขาในตอนนี้ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเป็นไพ่ของความมีเสน่ห์การนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณคุณเป็นคนที่มีพร้อมในทุกๆอย่างกับคุณนะคุณเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีการงานเติบโตในตัวของคุณเองหรือความมีเสน่ห์ของคุณในตอนนี้คุณค่าแห่งความรู้สึกในตอนนี้เขาเสียดายโอกาสที่ได้อยู่กับคุณในวันนั้นเดทการจบการเลิกลาทุกเส้นทางเดินมีทั้งการพบเจอจากลาสมหวังผิดหวังการพลัดพรากเขารู้แล้วว่าความพลัดพรากแห่งความรักการพลัดพรากแห่งรักเป็นเช่นไรในตอนนี้เขาทุกข์ใจหนักมากเขาเครียดมากนะมีพลังงานไพ่สามดาบเขาอยากกลับมาขอโทษในวันนั้นที่ทำคำพูดคำจาที่ไม่ดีกับคุณหรือเขาดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ตอนนี้เขาจะแคร์กับความรู้สึกของคุณในการที่เขาจะพูดอะไรกับคุณเขาจะเห็นในเรื่องของคุณเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาในตอนที่กลับมาครั้งเนี้ยเขาจะทำทุกวิธีทางเพื่อที่จะได้ความรู้สึกที่ เป็นความอบอุ่นเป็นความเป็นครอบครัวการ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยากาลเวลาให้วันเวลาเขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้นะมันเหมือนต่างฝ่ายต่างเดินกันคนละเส้นทางต่างฝ่ายต่างคนละเรื่องราวต่างฝ่ายต่างมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งสร้างเรื่องราวเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่สามไม้เท้ามีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกคนที่เกิดวันอังคารเป็นไพ่ของสิ่งของที่แตกหักพังไปหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานช่างงานซ่อมบำรุงงานวิศวะได้นะมีพลังงานไพ่ The Tower คือการที่ความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงยังมีความหวาดระแวงเราไม่อยากที่จะเสียใจอีกเราไม่อยากที่จะผิดหวังอีกกับคนที่เคยผิดคำมั่นสัญญาในวันนั้นนะในตอนนี้คุณอาจจะคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่อยู่เหนือกว่าเขาในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์เป็นฝ่ายเขาที่ทรมานเป็นฝ่ายเขาที่อยากพบเจอคุณแล้วในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาเสียดายคุณมากในโอกาสที่คุณเคยมอบให้เขาวันนั้นในวันนี้เขาอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณนะมีพลังงานไพ่สี่เหรียญเป็นไพ่ของความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจมีคนที่หงุดหงิดมีคนที่ว้าวุ่นมีคนที่กังวลใจหรือเขาปิดความลับหรือการปกปิดกับความรู้สึกที่รักคุณมากในตอนนี้มันเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดในหัวใจเพียงคนเดียวในตอนนี้มันเหมือนกับการที่ความนิ่งเฉยความเย็นชาของคุณคุณอาจจะมีหัวใจที่มันเย็นชากับคนคนหนึ่งไปแล้วด้วยก็ได้นะเพราะมีพลังงานไพ่การที่เราเจ็บมาจนชินการที่เราเจ็บมาจนมากพอในตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่เหมือนอยู่ได้ในวันเวลาที่ไม่ต้องมีเขาก็ได้แต่ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะมา เหมือนร้อนใจที่กลัวที่จะเสียคุณไปนะครับขอดูพลังงานไพ่ ในแนวโน้มความสัมพันธ์ ขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับมีพลังงานไพ่9ถ้วยความไม่ได้เติมเต็มความไม่เอาใจใส่หรือมีพลังงานไพ่คนที่รักเพศเดียวกันหรือในตอนนี้เขาขาดถ้วยแห่งความรู้สึกขาดถ้วยแห่งความจริงใจเขารู้นะว่าในวันนั้นคุณรักเขาด้วยความจริงใจแต่ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้จริงใจกับคุณแต่ในตอนนี้เขากลับมาเห็นในความรู้สึกของเขาแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหนเขาอยากวนกลับเขาอยากกลับมาเริ่มต้นเขาอยากกลับมาเคลียร์ใจความจริงและความชัดเจนกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากพูดกับความรู้สึกของตัวของเขาเองว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มาขอโทษในสิ่งที่เขาทำให้คุณผิดในวันนั้นไม่ดีกับคุณทำไม่ชัดเจนกับคุณแต่ตอนเนี้ยเขาได้รับบทเรียนหรือเขาไปพบเจอคนที่ไม่ได้จริงใจกับคนที่หวังผลประโยชน์กับคนที่ไม่ได้แคร์เขาเลยเหมือนเขาไปแคร์อยู่ฝ่ายเดียวไปทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าของเขามีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles Queen of Cup ราชินีถือถ้วยหัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่าในวันหนึ่งที่เรา เลือกที่จะรักตัวเองในวันเนี้ยจะเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนคนคนหนึ่งคิดได้ในวันเวลาที่สายเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีการมีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาชาวธาตุดินกันพฤษภกรหรือในช่วงนี้ชาวธาตุดินอาจจะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิการฟังเทศน์ฟังธรรมศาสนาที่คุณนับถือหรือการที่เรามีสติแล้วเราจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตไปได้หรือคนที่มีศีลมีธรรมเท่ากันหรือคนที่มาเกื้อกูลหรือคนที่มาเกื้อหนุนคนที่มีสติเหมือนกันนะมีพลังงานไพ่ในไพ่ของไพ่พระเนี่ยคือการที่มีคนคนหนึ่งในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาเริ่มมองเห็นในความเป็นจริงแล้วว่าใครคือคนที่รักเขาว่าใครคือคนที่ผูกพันว่าใครคือคนที่ผูกมัดในตอนนี้เขาอาจจะ กลัวคุณไม่อภัยกับเขาแล้วเขาพยายามที่จะตัดใจจากคุณพยายามตัดเท่าไหร่ก็ยิ่งรักคุณมากกว่าเดิมในตอนนี้ของเขานะเหมือนเขาพยายามนะมีพลังงานไพ่10ดาบความทุกข์ใจความทรมานใจการกลับมาคิดว่าในสิ่งที่เขาทำผิดไปในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้คุณเสียใจในวันนี้นะคือเขากำลังแอบมองภาพคุณแอบมองรูปคุณหรือกำลังมองรูปคู่ของคุณกับเขาที่ถ่ายร่วมกันอยู่เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาเคลียร์ใจเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่คนที่เกื้อกูลพบเจอคู่คนที่อธิษฐานขอพรร่วมกันมาหรือเขาไปอธิษฐานขอพร ให้ดลจิตดลใจให้คุณให้โอกาสให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในสรุป และแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ มีไพ่ของเดอะสตาร์นะเดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาการกลับมามีศรัทธาในตัวของคุณเองคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลแห่งนี้เป็นไพ่แห่งแรงดึงดูดเป็นไพ่ของดวงดาวเป็นพลังงานไพ่การที่เรามีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆโอกาสที่เป็นของเราเสมอนะไม่มีสิ่งใดที่มาทำร้ายเราได้นอกจากความรู้สึกในตอนนี้ของเราหรือมีคนที่เสียดายมีคนที่อยากกลับมาให้คุณมีศรัทธาในความรักที่เขาจะมอบให้คุณอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้เขาจะเอาใจกับคุณในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่าง10เหรียญความมั่งคั่งความมั่นคงทรัพย์สินเงินทองเงินเก็บเงินก้อนที่เพิ่มพูนของคุณเดอะซันความสุขความสมหวังคิดถึงไออุ่นคิดถึงความอบอุ่นคิดถึงความรักคิดถึงคนที่มีรอยยิ้มในวันนั้นแววตาที่อบอุ่นแววตาที่ชัดเจนแววตาของคนที่จริงใจนะมีพลังงานไพ่4ไม้เท้ามีพลังงานไพ่ 8ถ้วยนะมีพลังงานไพ่2ไม้เท้ามีพลังงานไพ่ The World 7เหรียญนะทุกสิ่งทุกอย่างเส้นทางเดินในวันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อใดแต่ในวันนี้มีคนที่รอคอย ให้คุณให้โอกาสให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับมาพิสูจน์ในตัวของเขาเองวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนถ้าคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเราแต่ในวันหนึ่งที่เป็นคู่กันอยู่คนที่ตัดกันแล้ว มีโอกาสได้วนกลับได้หวนคืนในความรักในความสัมพันธ์นะคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณหรือเขาอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันเขาอยากเดินเคียงข้างเขาอยากเดินเคียงคู่เขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวแห่งอนาคตและปัจจุบันไปด้วยกันนะมีพลังงานไพ่ใน8ไม้เท้า Strength นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit The Moon ความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณหรือเขากำลังฝากความคิดถึงมากับสายลมช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันจิตเดียวกัน กลับเข้ามาคืนดีกันนะความคิดถึงที่ต่างฝ่ายต่างยังคิดถึงต่างฝ่ายต่าง ยังโหยหาซึ่งกันและกันนะ Wheel of Fortune โชคชะตาวันเวลา ที่กลับมาของคนที่คิดได้ในวันนี้ว่าใครคือคนที่รักเขาที่สุดในวันนี้นะเขาอยากกลับมาขอโอกาสการเริ่มต้นกับคุณนะครับของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ